คุณผู้ฟังครับ ข่าวใหญ่ที่กำลังสะเทือนกรุงพนมเปญและทำให้รัฐบาลกัมพูชาหน้าซีด คือการที่นักลงทุนต่างชาติเริ่มถอนทุนออกจากกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง และเลือกหันมาลงทุนในประเทศไทยแทน นี่ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่แค่กระแส แต่คือข้อเท็จจริงที่มีตัวเลขรองรับ หลายบริษัทข้ามชาติ โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมสิ่งทอ โลจิสติก และเทคโนโลยีกำลังทยอยปิดโรงงานหรือย้ายฐานการผลิตออกจากกัมพูชา แล้วมาตั้งฐานใหม่ในจังหวัดของไทย เช่นโคราช ระยอง และเขตพิเศษ EEC เหตุผลชัดเจน เพราะกัมพูชาถูกมองว่าเต็มไปด้วยความเสี่ยง การเมืองไม่แน่นอน ระบอบฮุนเซนครอบงำทุกอย่าง ศาลและกฎหมายไม่โปร่งใส นักลงทุนไม่มีหลักประกัน คอร์รัปชันกินลึกจนกลายเป็นค่าใช้จ่ายบังคับ ที่สำคัญคือความไม่มั่นคงชายแดนและการละเมิดสัญญาระหว่างประเทศทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยในระยะยาว ในขณะที่ไทยแม้มีความท้าทายบ้าง แต่ยังมีเสถียรภาพสูงกว่าอย่างชัดเจน โครงสร้างพื้นฐานพร้อมกว่า กฎหมายเข้มแข็งกว่า และรัฐบาลไทยยังมีมาตรการจูงใจชัดเจน เช่น BOI และโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออกหรือ EEC ที่รองรับการลงทุนจากต่างชาติ ผลลัพธ์คือ กัมพูชากำลังเสียศูนย์ เงินทุนที่เคยหลั่งไหลเข้าพนมเปญกำลังไหลออกเหมือนน้ำรั่ว นักลงทุนเลือกไทยแทนโดยไม่ลังเล และนั่นทำให้กัมพูชาสูญเสียทั้งรายได้ งาน และความเชื่อมั่นในเวลาเดียวกัน คุณผู้ฟังครับ ข่าวนี้คือการตบหน้ารัฐบาลกัมพูชาอย่างจัง เพราะมันสะท้อนว่าโลกไม่เชื่อถือกัมพูชาอีกต่อไป และไทยคือคำตอบใหม่ของภูมิภาค คุณผู้ฟังครับ ถามว่าทำไมทุนต่างชาติที่เคยไหลบ่าเข้าพนมเปญวันนี้ถึงพากันหันหลังหนีคำตอบไม่ได้อยู่ที่ใครอื่นเลย มันอยู่ที่พฤติกรรมของรัฐบาลกัมพูชาเอง ที่ทำลายความเชื่อมั่นนักลงทุนจนป่นปี้ 1. การเมืองแบบเผด็จการครอบงำ นักลงทุนต่างชาติไม่มีใครอยากเอาเงินไปเสี่ยงในประเทศที่ผู้นำกุมอำนาจเบ็ดเสร็จมากว่า 30 ปีอย่างฮุนเซน และยังส่งไม้ต่อให้ลูกชายอย่างฮุนมาเนต การเมืองที่ไร้การถ่วงดุลแบบนี้ทำให้ไม่มีใครมั่นใจว่าวันพรุ่งนี้กติกาจะเปลี่ยนหรือไม่ จะถูกยึดกิจการหรือเปล่า 2. ศาลและกฎหมายไม่โปร่งใส คุณผู้ฟังครับ นักลงทุนหลายรายบ่นตรงกันว่าศาลกัมพูชาเป็นแค่เครื่องมือของรัฐบาล เวลามีข้อพิพาททางธุรกิจ ฝ่ายที่ใกล้ชิดรัฐบาลมักชนะเสมอ ต่างชาติจึงหมดหวังจะหาความยุติธรรม เพราะกฎหมายถูกซื้อได้ 3. การยึดกิจการและรีดไถ มีกรณีมากมายที่รัฐบาลหรือกลุ่มนายพลในกัมพูชา ใช้อำนาจเข้าไปหุบกิจการต่างชาติ โดยอ้างเหตุผลทางกฎหมายที่บิดเบือน นักลงทุนที่ไม่ยอมจ่ายใต้โต๊ะ ก็เสี่ยงถูกกลั่นแกล้ง จนบางบริษัทถึงขั้นต้องปิดกิจการหนีหัวซุกหัวซุน 4. ระบบภาษีที่ไร้ความเป็นธรรม นักธุรกิจต่างชาติหลายคนเล่าว่าถูกเรียกเก็บภาษีซ้ำซ้อน บางครั้งเจ้าหน้าที่ตีความกฎหมายเอาเองเพื่อรีดเงิน ยิ่งทำให้ต้นทุนบานปลาย และบรรยากาศการลงทุนเลวร้ายลงทุกวัน 5. ความไม่มั่นคงชายแดน และสิ่งที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือ ความไม่มั่นคงตามแนวชายแดน การลอบวางทุ่นระเบิด การยิงข้ามแดน การละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่ปลอดภัยต่อการลงทุนระยะยาว คุณผู้ฟังครับ เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน มันจึงไม่แปลกเลยที่นักลงทุนจะถามตัวเองว่า เราจะอยู่ทำไม และคำตอบก็ชัด พวกเขาเลือกที่จะหนีออกมา และมุ่งหน้ามาลงทุนที่ไทยแทน ในขณะที่กัมพูชากำลังสูญเสียทุกอย่าง ไทยกลับได้โอกาสเต็มๆ เพราะเรามีทั้งเสถียรภาพ โครงสร้างพื้นฐาน และภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือกว่าอย่างเห็นได้ชัด พูดง่ายๆก็คือ กัมพูชาขุดหลุมฝังตัวเอง แล้วไทยก้าวขึ้นมายืนบนเวทีแทน คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ทุนต่างชาติทยอยถอนตัวออกจากพนมเปญคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมนักลงทุนถึงพร้อมใจกันหันมาเลือกไทยเป็นฐานใหม่ คำตอบมีหลายข้อครับ และทั้งหมดมันสะท้อนว่าไทยยืนเหนือกัมพูชาแบบกินขาด 1. เสถียรภาพที่เหนือกว่า แม้ไทยเองก็มีความท้าทายทางการเมืองอยู่บ้าง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับกัมพูชาแล้ว ไทยยังถูกมองว่ามั่นคงกว่าอย่างชัดเจน เรามีรัฐธรรมนูญ มีกระบวนการยุติธรรม ที่แม้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ยังดีกว่าระบบที่ถูกผูกขาดโดยตระกูลเดียวแบบกัมพูชา นักลงทุนต่างชาติยอมรับว่า การลงทุนในไทยอย่างน้อยยังพอมีหลักกฎหมายให้พึ่งพาได้ 2. โครงสร้างพื้นฐานพร้อมกว่า ไทยมีถนนหนทางที่เชื่อมโยงทั่วประเทศ มีระบบรถไฟ ท่าเรือ ท่าอากาศยานขนาดใหญ่ และยังมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC ที่ออกแบบมาเพื่อดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติ ตรงกันข้าม กัมพูชายังมีปัญหาถนนพัง ไฟดับ น้ำไม่เสถียร และท่าเรือไม่สามารถรองรับการขนส่งขนาดใหญ่ได้ 3. การสนับสนุนจากภาครัฐไทย รัฐบาลไทยมีมาตรการชัดเจนในการดึงดูดการลงทุน เช่น BOI ที่ให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษี การลดกฎระเบียบที่ซับซ้อน และการเปิดกว้างให้บริษัทต่างชาติถือหุ้นได้มากขึ้น นี่คือความต่างที่เห็นได้ชัด เพราะในกัมพูชา นักลงทุนกลับถูกรีดภาษี และกดดันให้ต้องจ่ายใต้โต๊ะ 4. แรงงานและคุณภาพการผลิต คุณผู้ฟังครับ นักลงทุนหลายรายยืนยันว่า แรงงานไทยมีทักษะสูงกว่า และสามารถผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานสากลมากกว่าแรงงานกัมพูชา ขณะเดียวกัน ไทยยังมีระบบการศึกษาที่ต่อเนื่องทำให้แรงงานรุ่นใหม่ มีความรู้ด้านเทคโนโลยีมากขึ้น นี่คือข้อได้เปรียบที่กัมพูชาตามไม่ทัน 5. ความมั่นใจด้านความปลอดภัยและชื่อเสียงประเทศ ในสายตาต่างชาติ ไทยอาจมีปัญหาการเมือง แต่ยังถูกมองว่าเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับนักลงทุน และที่สำคัญคือปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน นักลงทุนเชื่อมั่นว่า โอกาสที่จะถูกยึดกิจการ หรือโดนกลั่นแกล้งมีน้อยกว่าในกัมพูชาอย่างมาก ทั้งหมดนี้รวมกันเท่ากับทำให้ไทยกลายเป็นคำตอบใหม่ คุณผู้ฟังครับ นักลงทุนต่างชาติเห็นตรงกันว่า หากจะต้องเลือกอยู่ระหว่างไทยกับกัมพูชา ไทยคือคำตอบที่มั่นคงกว่า ปลอดภัยกว่า และได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่า ผลที่ตามมาคือ เงินทุนที่เคยถูกทุ่มลงพนมเปญวันนี้กำลังไหลเข้ามาในไทยแทน และนี่แหละครับ คือสิ่งที่สะท้อนชัดที่สุดว่า กัมพูชากำลังพัง แต่ไทยกำลังขึ้นยืนหนึ่งในสายตานักลงทุนโลก คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่พิสูจน์ว่าทุนต่างชาติหนีเขมรไม่ใช่เรื่องโม้ แต่เป็นความจริง ก็คือตัวอย่างของบริษัท และอุตสาหกรรมที่กำลังย้ายฐานเข้ามาไทยจริง ๆ และวันนี้เรามาเจาะให้ชัดกันว่า ใครบ้างที่ขยับแล้ว 1. กลุ่มสิ่งทอและโรงงานผลิตเสื้อผ้า กัมพูชาขึ้นชื่อว่าเป็นฐานการผลิตเสื้อผ้าแบรนด์ดังมานาน แต่ปัญหาคอร์รัปชัน การรีดภาษี และแรงงานที่ไม่มีทักษะเพียงพอทำให้นักลงทุนเริ่มถอดใจ ล่าสุดมีโรงงานใหญ่จากยุโรปและเกาหลีใต้ปิดกิจการในพนมเปญแล้วย้ายสายการผลิตมาเปิดโรงงานใหม่ที่นครราชสีมา และสมุทรปราการ เพราะไทยมีทั้งแรงงานฝีมือ และระบบขนส่งที่ดีกว่า 2. ธุรกิจเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์ บริษัทเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นและไต้หวันที่เคยทดลองเปิดสำนักงานในกัมพูชา วันนี้ทยอยย้ายกลับมาไทย โดยเฉพาะกรุงเทพและเขต EEC เพราะไทยมีระบบอินเทอร์เน็ตที่เสถียรกว่า บุคลากรด้านไอทีมีคุณภาพมากกว่า และที่สำคัญคือภาพลักษณ์ที่ต่างชาติไว้ใจมากกว่า 3. ภาคโลจิสติกและการขนส่ง คุณผู้ฟังครับ นักลงทุนด้านโลจิสติกยืนยันว่า ไทยคือ hub ของจริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ ท่าเรือแหลมฉบัง และเครือข่ายรถไฟเชื่อมประเทศเพื่อนบ้านทำให้บริษัทจากสิงคโปร์และจีน ที่เคยไปตั้งศูนย์กระจายสินค้าในกัมพูชา ตัดสินใจย้ายศูนย์หลักมาไทยแทน เพราะประหยัดต้นทุนและปลอดภัยกว่า 4. ภาคการเงินและบริการ หลายธนาคารและบริษัทฟินเทคสัญชาติอเมริกันและยุโรป เริ่มถอนตัวจากพนมเปญเพราะไม่มั่นใจในระบบกฎหมายและการคุ้มครองนักลงทุน จึงเลือกมาตั้งสำนักงานระดับภูมิภาคในกรุงเทพ ซึ่งมีทั้งบุคลากรที่มีทักษะภาษาอังกฤษ และกฎหมายที่เป็นมิตรกับต่างชาติมากกว่า ผลกระทบต่อกัมพูชา สูญเงินมหาศาล การที่บริษัทเหล่านี้ถอนทุนออกไป ไม่ได้แค่ทำให้พนมเปญเสียรายได้มหาศาลจากการลงทุนโดยตรง แต่ยังทำให้แรงงานนับหมื่นตกงานทันที โรงงานปิดยกแผง สำนักงานร้าง เศรษฐกิจกัมพูชาที่เปราะบางอยู่แล้ว ยิ่งทรุดหนัก ผลลัพธ์ต่อไทย ได้ทั้งเงินได้ทั้งงาน ในทางตรงกันข้าม ไทยได้รับผลประโยชน์เต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนใหม่ๆ งานสำหรับแรงงานไทย รายได้ภาษีเข้ารัฐ และที่สำคัญคือภาพลักษณ์ที่โลกเห็นว่า ถ้าหนีเขมร ไทยคือที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุด คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่การพูดลอยๆ แต่คือหลักฐานชัดว่า โลกเริ่มทิ้งกัมพูชา และเลือกไทยเป็นตัวจริงของภูมิภาค
คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมไทย ไม่ใช่แค่ตัวเลขเงินลงทุนมหาศาลที่ไหลเข้ามาในประเทศเรา แต่คือความสะใจของคนไทยทั้งประเทศ ที่เห็นกัมพูชาถูกลงโทษด้วยน้ำมือของตลาดโลกเอง เสียงจากสื่อไทย หลายสำนักข่าวบ้านเราเขียนพาดหัวกันอย่างตรงไปตรงมา ทุนหนีเขมร เลือกไทยแทน นักลงทุนเบื่อพนมเปญหันมาโอบไทย กัมพูชาถูกทิ้งกลางทาง ไทยรับเต็มๆ นี่คือการสะท้อนว่าสื่อไทยเองก็มองตรงกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากพฤติกรรมของกัมพูชาที่กดขี่ รีดไถ และไม่เคารพนักลงทุนมานาน วันนี้กรรมตามสนองอย่างชัดเจน เสียงจากโซเชียลไทย คุณผู้ฟังครับ โซเชียลไทยเต็มไปด้วยคอมเมนต์สะใจ สมควรแล้วที่ทุนต่างชาติเลิกเชื่อใจเขมร โลกเริ่มเห็นแล้วว่าใครจริงใครปลอม เงินทุนไม่ใช่เรื่องอารมณ์ แต่คือความเชื่อมั่น และไทยชนะขาด คนไทยหลายคนพูดตรงๆว่า นี่คือการเอาคืนแบบไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว เพราะกัมพูชาเสียทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งภาพลักษณ์ ขณะที่ไทยรับผลประโยชน์เต็มมือ ไทยเท่ากับผู้ได้เปรียบในทุกมิติ ได้งานใหม่ แรงงานไทยมีโอกาสมากขึ้นจากโรงงานและบริษัทที่ย้ายเข้ามา ได้รายได้ใหม่ รัฐบาลเก็บภาษีจากบริษัทที่ย้ายฐานเข้ามา ได้เครดิตใหม่ โลกเห็นว่าไทยคือที่พึ่งที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ ในขณะเดียวกัน กัมพูชาถูกทิมให้เผชิญวิกฤตลำพัง โรงงานปิด คนตกงานเป็นหมื่น เศรษฐกิจที่เคยอวดโตกลับร่วงกราว และภาพลักษณ์บนเวทีโลกก็พังยับเยิน นี่คือชัยชนะของไทยโดยไม่ต้องเหนื่อย คุณผู้ฟังครับ ไทยไม่ได้ต้องออกแรงอะไรเลย ไม่ต้องเสียเงินไปทำประชาสัมพันธ์ ไม่ต้องออกแรงล็อบบี้ต่างชาติให้มากมาย สิ่งที่ทำให้เราชนะคือความจริงที่ชัดเจนว่า ไทยมีเสถียรภาพมากกว่า กัมพูชาไม่น่าเชื่อถือ และนักลงทุนเลือกเดินออกไปเอง พูดได้คำเดียวเลยครับว่า ไทยได้เต็มๆเขมรเจ็บเต็มๆ และนี่คือเกมที่สะใจที่สุดในสายตาคนไทย คุณผู้ฟังครับ เมื่อพิจารณาทั้งหมดที่เกิดขึ้น จะเห็นชัดเจนว่าอนาคตของกัมพูชาและไทยกำลังเดินไปคนละทิศทาง กัมพูชาเท่ากับร่วงไม่หยุด การเมืองยังถูกผูกขาดโดยตระกูลเดียว ความเสี่ยงด้านกฎหมายสูง คอร์รัปชันฝังลึก และความไม่มั่นคงตามแนวชายแดนก็ยังคงอยู่ ผลลัพธ์ก็คือ นักลงทุนหมดศรัทธา เงินทุนไหลออก เศรษฐกิจพัง แรงงานตกงาน ภาพลักษณ์เสียหายซ้ำซาก ไทยเท่ากับรุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตรงกันข้าม ไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรม เทคโนโลยี หรือโลจิสติก นักลงทุนต่างชาติยกให้ไทยเป็นจุดหมายที่ปลอดภัยกว่า คุ้มค่ากว่า และน่าเชื่อถือกว่า การที่ทุนหนีจากพนมเปญมาลงไทย คือการยืนยันว่าไทยยืนหนึ่งในอาเซียนจริง ๆ บทเรียนชัดเจนครับ กัมพูชาคือกรณีศึกษาให้ทั้งโลกเห็นว่าการเมืองสกปรก และการละเมิดข้อตกลงสากล ไม่เคยทำให้เศรษฐกิจยั่งยืน เงินทุนไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือความเชื่อมั่น และวันนี้กัมพูชาพัง เพราะสูญเสียความเชื่อมั่นนั้นไปแล้ว ส่วนไทยยิ่งยืนหยัดตามหลักการสากล ยิ่งแสดงเสถียรภาพ ยิ่งลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เราก็ยิ่งดึงดูดทุนมากขึ้น คำตอบสุดท้าย ไทยกำลังรุ่ง กัมพูชากำลังร่วง และนี่คือภาพที่สะใจที่สุดในสายตาคนไทย โลกหันหลังให้กัมพูชา แต่หันหน้าเข้าหาไทย